ควันมาเป็นเนี่ยครับ ควันใหญ่กัดทีเดียวนะครับแต่กัดทีเดียวไม่ได้หมายไปมันทีบได้นะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันในช่องปาลี108อาชีพนะครับ วันนี้เราพามาตัดไม้ไผ่กันนะครับ เนี่ยครับไม้ไผ่ นี่ครับใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ เอาไปตกแต่งร้านอาหาร ทำแคร่ ทำที่นอนหรือว่าทำรั้ว ทำได้หลายเรื่องนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาตัดไม้ไผ่กันนะครับ การตัดไม้ไผ่นี่ต้อง ระมัดระวังนักนิดนะครับบางทีเนี่ยครับไม้ไผ่มันเดี๋ยวซานกันอยู่นะครับ ซานกันตัดเอาลงยางนะครับเนี่ยพอตัดแล้วต้องติดไปเนี่ย ถึงเวลาตัดไม้ไผ่ก็ ต้องระวังตรงนี้นะครับ เอาวันนี้เดี๋ยวให้พอมาตัดได้เลยจากลำนะครับ เอาไปตัดดิ ตัดปันปือมาไป เอาไปตัดตัง เนี่ยครับเราควันไว้ไล่ลำเลยนะครับ นี่ครับ ควันไว้ไล่ลำเลย เนี่ยนะครับมันกัดกันอยู่เป้ครับควันแล้วมันก่อนก็ได้ปะเอาควัน ควันเอาตีตะนัดเลยนะครับควันเอาข้างบนก็ได้นะครับควันมันต้องเสียดายนะครับ ครับควันไปเป็นเนี่ยครับ ควันใหญ่กัดทีเดียวนะครับแต่กัดทีเดียวไม่ได้หมายไปมันทีบได้นะครับ เนี่ยครับเรียกว่าตัดได้ไล่ลำเลยครับเนี่ยเรียบร้อยต่อที่ตัดไปแล้ว นี่ครับ นี่หมายไปที่บ้านป้ากับเขาให้ปรับเราเนี่ยครับ เขาให้มาตัดเอา เราวันนี้วันต้องการพอดีว่างๆก็มาตัดนะครับเอาไปทำรัว ไว้เอาไปทำกลางเสาวรสนะครับไว้จะปลูกเสาวรสต้องเอาไม้ไผ่เนี่ยไปทำกลาง พอไม่มีอะไรมานะครับการตัดไม้ไผ่ก็ค่อยๆตัดให้มันกัดไปเรื่อยๆนะครับอย่าตัด ให้มันกัดทีเดียวลำไหนที่มันโค้งโค้งกามาเราก็ ค่อยควันดักทีสองทีก็ได้นะครับอย่าควันไหนกัดทีเดียวมันนั่นหมายมันทีบต้องเลติดตั้งไม้ไผ่ด้วยนะครับ เนี่ยครับ บางอันก็แตกนะครับแตกไปนี่ครับเอาลบมากันนะครับดีก็แตกแล้วไม่ต้องป้าไปแล้ว เดี๋ยวมาตากแดด เอามาป้าต้องตากแดดนะครับ ว่าเป็นซีประมาณนี้ครับเราเอาไปทำแกะ เนี่ยครับ ซีประมาณนี้ครับ พาถึงเราไว้เรียบร้อยถึงก็หมัดตากไอ้มันเองถึงเอาไปแช่น้ำสัก7 วันนะครับ7 วันถึงเอาขึ้นมา พอมันจะได้ไม่ใกล้กันมันกันไม่นั่น นี่ครับ หมดไม่กินกันนะครับเราทำแก่ตักน้อยนะครับ เนี่ยครับไม้ไผ่ตัด เรียกว่าง่ายหนึ่งถึงวันนี้ง่ายหนึ่งครับเรียกว่าง่ายเย็นนะครับ ถึงวันนี้ง่ายหนึ่ง ได้มันแค่20ลำครับ ง่ายละ20ลำได้นะครับแค่ได้20ลำทั้งหมด เนี่ยกับปลาก็ง่ายดิ ที่กลางบ้านก็ง่าย ครับผมก็ไปตัดมาเอามาว่าเอามาตั้มรัวมั่งเนื้อตั้ม กลางเสาวรส ครับเนี่ยไม้ไผ่รอมาทางยาวเลย นะครับต้องระมัดระวังนี่นะครับการตัดไม้ไผ่ อันตรายมาไม้ไผ่ทิพไล่คนเลยนะครับบาดเจ็บ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ